สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการแต่งหน้านะคะ การรองพื้นที่ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะเรามีนางเอกละครสาวจากช่อง YouTube ปูเป้เวดดิ้งคนสวยพะเยานะคะ เราจะมาสาธิตการรองพื้นที่ถูกต้องนะคะ การรองพื้นที่ถูกต้องต้องรองอย่างนี้นะคะ ถึงจะสวยนะคะ อืมนี่นะคะ เราต้องค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ แม่หลับตาแม่ นี่นะคะ เออแม่แม่หลับตาดีๆค่ะ อันนี้นางเอกแล้วนะคะ น้องลูกแก้วนะคะวัยยี่สิบเจ็ดนะคะ นางเอกสาววันนี้นะคะ แม่รับบทเป็นอะไรคะ เป็นเจ้าหญิงจีเซลใช่ไหมคะ
ใส่แล้ว
เป็นเงือกสาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยมากเลย แม่แม่บอกให้แฟนคลับอย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะบอกเลย อย่าลืมติดตามผลงานอีกอะ
อย่าลืมติดตามผลงานนะครับครับ
นะคะอีกอะ
ค่ะค่ะ
เรื่องเงือกสาวนะคะ ยิ้มค่ะแม่ สวยมากแม่ หวานบ๊ายบายเร็ว ความสวยคือ number one นะ